สาธารณสุขนยอฮะผ่านเกมการแข่งขันมาแล้วหกแมตช์ฮะ ก็ชนะสี่ ไปอยู่ที่เจ้าล็อก กล้อง ไหลต่อเปิดยัดติด แต่ว่าแฮนด์บอลเป็นการ
ตอนออกจากห้องน้ำมันยืดขามาเยอะ
ก๊อฟ
เพชรเข้า
เข้าในที่หมอเหี่ยว
ไอ้เหี้ยกัน
ศักดิ์สิทธิ์ผลพฤกษา ได้ฟาวล์ครับเป็นการฟาวล์ทีมครั้งที่หนึ่งของช้างข้าม
ยิงเลยยิงเลย แตกอยู่แล้วกอล์ฟอ่ะ กำแพงแตกเชื่อกูเว้ย
ไหลก๊อฟ สามครั้งเลยสำหรับการสีเขียว เจ้าจับยัดลูกนี้ยังไม่ผ่านสมัครขวัญบุรี กล้องคืนไปที่ดาวล็อกทีมการช้างข้าม เจ้ากล้อง ต้องย้อนกลับมาใหม่ฮะ เพื่อก็ลองยิงลูกนี้เข้าซองฮะสมัครขวัญบุรีออกไปที่เจ้าเวฟ เจ้าจับส่งมาได้เจ้ากอฟแล้วก็เปิดเกมลุกสวนกลับย้อนกลับมาที่หมอเอี่ยวศักดิ์สิทธิ์ยิงลูกนี้เลยฮะ
ไปก็ไป ยิงเองยิงเองยิงเอง โอ้ยมันก็ต้องเข้า ว้าว โอ้นาย
ยัดติดเข้ามือ ออกเร็วไม่ได้ ออกเร็วไม่ได้ฮะออกสั้นๆที่จะกอฟฮะ กอฟนาวี กอฟนาวี ดุย ไปที่กอฟพานุกร เปิดทะลุมาที่กอฟนาวี
จึก
โยกเข้าใน
ปัง
ขวาซ้ายลอยตัวปัดชนคานออกด้านข้าง
โอ้ ย
กอฟย้อนกลับที่กอฟ ดุย
เฮ้ยจิ้มเลย
กอฟ จิ้มลูกนี้ไม่ตรง ดาบเที่ยง เอฟ ซี กับเตรียม
เฮ้ย โอ้ย
โอ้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 ยังไปได้ฮะ
เฮ้ย โอ้
ใคร
ย
ต้องย้อนตุย
ไอ้หยองยิง
สอง
โอ้
ไม่กองเลยนี่
ย ขอบขยับ
กอฟไปที่กอฟ
ปัง
กอฟไหลให้กอฟแต่ว่า
ปัง
จานหยองย้อนกลับที่ก๊อฟ
เฮ้ย เฮ้ย
ซ้ายซัดไม่ผ่านติด ไปแล้วโดนบล็อกไว้อยู่ฮะเห็นฮะหกสิบเก้าเจ้าบาสวรเชษฐ์รู้สัพกิจฮะ
เฮ้ยเอ้ย
ทำเอาของทางด้านช้างข้ามฮะตามอยู่ศูนย์หนึ่ง
ที่ไหน แจงไปอยู่ไกลอ้นแล้ว
ไม่มีปัญหาลูกนี้รับติดมือ ปล่อยบอลออกมาเองฮะ ที ทีให้เจ้ากล้องยิงยัดโดนทุบขวาซัดติดบล็อกทางด้านเจ้ากอล์ฟ หายเสียง เสียงทีมงานบอกว่าหายหายหายจริงๆฮะเจ้าดุยฮะกัมปนาทอืมเปิดบอลไม่ได้สวยฮะ
เฮ้ย
ยังเหลือสี่นาทีฮะตามอยู่สองลูก ไปได้ไปได้ยัดลูกนี้ติดอ้าว ฟาวทีมครั้งที่สอง ไฟ ไฟแล้วก็เกี่ยวออกมาได้ฮะเจ้ากอฟ
ไปเลย ช้างบานาน่าไป
ปอสุพจน์
ปอกระชาก
ต่อยิงเลยเจ้ากอฟตามชาร์จไม่ทัน
ปอหลังได้ครับ
ขึ้นหลังแล้วจ้าหลานเอง ลอง
เอาแล้วฟาด เย้
ยกและซัดด้วยขวาไม่ถึงประตู
เจ็บเจ็บ เจ็บ
ยัดแต่ว่ากดไปลงฮะเข้าตรงสู่พีซีชู รองเท้ามือสองของจันกุ้งฮะ
หมอแจ็คได้เออ หมอฟาด เฮ้ย ให้เลยก๊อฟ
หมอแจ็ค เดินทางด้านจากกล้องเตะบอลยัด ยิงตรงตัวฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับตำแหน่งกลับตำแหน่ง จะให้ยิงสักลูกเถอะยิงโชว์ฟอร์มสักลูกเถอะ เออ เนาะ